ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเริ่มต้นที่จะมาแต่งตัวสไตล์ชิค คุณไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง จะเริ่มต้นตรงไหนดี คลิปนี้เหมาะกับคุณมากๆ แล้วการที่คุณจะแต่งตัวสไตล์ชิคเนี่ยคุณต้องเริ่มจากข้อที่1สำคัญมากๆเลย คือคุณจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่า คุณเป็นคนไม่ชอบการ แต่งตัวตามแฟชั่น คุณไม่ได้มี inner ที่แบบโอ๊ยฉันอยากจะตามกระแสแฟชั่น อีกด้านหนึ่งคุณก็จะรู้สึกว่าถ้าเกิดฉันไม่ตามกระแสแฟชั่น แล้วฉันจะแต่งแบบไหนล่ะ ข้อที่ 2 ผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวสไตล์ชิคเขาจะไม่ยึดติดกับโลโก้แบรนด์เนมฟังให้ดีนะ โลโก้แบรนด์เนมไม่ได้แปลว่าคุณห้ามมีของแบรนด์เนมเลย แต่แปลว่าการที่คุณจะนำบางสิ่งบางอย่างมาอยู่บนตัวคุณเนี่ย คุณไม่ได้มองว่า ต้องโลโก้เท่านั้นที่จะทำให้ฉันรู้สึกภาคภูมิใจทำให้ฉันรู้สึกสวย แต่คุณก็จะมีของแบรนด์เนมได้นะ อย่างครูเคทก็จะมีของแบรนด์เนมบางอย่าง แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องโชว์โลโก้ให้คนเห็น ซื้อเพราะชอบ อย่างแรกเลยที่ครูเคทเลือกแบรนด์เนมคือชอบในดีไซน์ แล้วโลโก้อันนั้นก็ต้องเป็นโลโก้ที่แบบ ไม่ตะโกน ข้อที่ 3 คือผู้หญิงสไตล์ชิคเนี่ยเขาจะเลือกโทนสีที่เป็นโทนสีแบบมันมีหลายคำเนอะ เช่น low key คือการแต่งตัวแบบที่มันไม่ตะโกน สีที่มันเรียบเรียบ old money style สไตล์ earth tone สไตล์มินิมอล สไตล์คลาสสิก สไตล์พวกนี้คือเป็นเซตเดียวกันเลยที่มันจะสามารถ represent หรือแสดงความเป็นตัวตนของคุณออกมาได้ว่าคุณเป็นผู้หญิงสไตล์ชิค ข้อที่ 4 คือเรื่องของการเลือกซื้อคุณภาพมากกว่าปริมาณ ในที่นี้ครูเคทไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเลือกของราคาแพงเสมอไป คุณอาจจะเจอของราคาที่คุณสามารถที่จะจ่ายได้ แต่ได้รับคุณภาพที่ดี ยกตัวอย่างของมือสองบางอย่าง คุณไปร้านมือสองที่รวบรวมของมือสองที่มีคุณภาพ เขาเรียกว่าคุณตาถึงที่จะจับเนื้อผ้าแล้วคุณรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยผ้าวูฉันซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง คุณนำมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วคุณสามารถใส่แล้วคุณก็ดูดีได้ครูเคทยกตัวอย่างนะเพื่อนครูเคทอยู่ที่ปารีสฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็อยู่ประมาณ10กว่าปีแล้วเขาเล่าให้ฟังว่ามันจะมีถนนถนนหนึ่งครูเคทจำไม่ได้แล้วนะชื่ออะไร มันจะมีอยู่ถนนหนึ่งที่ดาราฮอลลีวูดเนี่ยจะไปช้อปปิ้งเยอะมาก คือในชีวิตประจำวันของดาราฮอลลีวูดเนี่ยที่คุณเห็นว่าบางทีเขาใส่แบรนด์เนมโลโก้นี่คืออาชีพของเขาที่เขาอาจจะเป็น brand ambassador แต่ชีวิตจริงๆ คือเขาไม่ใส่เลยที่เป็นแบรนด์เนมเขาจะเลือกสิ่งที่มันดูชิคดูเก๋ ดูมีสไตล์เท่านั้น จะให้ไอเดียคือ คุณต้องเลือกเป็นต้องตาดี แล้วก็มีความรู้ที่สำคัญคือ คุณต้องเข้าใจว่าเนื้อผ้าแบบไหนคือดี เนื้อผ้าแบบไหนช่วยส่งเสริม silhouette ของคุณ หรือแม้กระทั่งการตัดเย็บ cutting แบบไหน ที่มันตัดเย็บดีแล้วใส่ขึ้นมาแล้วเสื้อผ้ามันสามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน และจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจจากภายใน